อ่ะมาเบิ่งโตนี่พี่น้องเนาะโตบักใหญ่เพิ่นเปิดไว้เท่าใดมาเบิ่งเพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องเนาะ งามงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ ท้ายสูงอยู่ร้อยห้าสิบห้าบวกลบยาวอาลาดตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นวัวสายพันหน้าเพิ่นน้ำไตดีแยกลูกมา เขาอยากได้เท่าไหร่ครับ
อยากเปิดดีขึ้นมาครับ
สี่สิบห้า
ท้องเจ็ดเดือนแปดมือแล้ว
ท้องเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเนาะใส่เจ้ายังก็ไว้
ใส่เจ้าของโก
คองโก้ใส่พอดังคองโก้ไว้พี่น้องเนาะเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเพิ่นท้องใหญ่เลยพี่น้องท้องใหญ่แล้วอันนี้ว่าต้องตรวจท้องยากพี่น้องเนาะเห็นชัดเจนแล้วพี่น้องเนาะต้นโตท้ายสูงโค้งสร้างได้เบิดเลยพี่น้องเนาะเป็นวัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะบักใหญ่ต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะเปิดไว้สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะงามเป็นวัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องพูดน่ะเบิ่งท้ายเพิ่น วัวประมาณ ลูกแรกอยู่บ่ครับนี่ ฮะโอ้ตัวสองค่าทองตัวสองค่าทองยาวอาลาดต้นโตเพิ่นตัวสองค่าทองเด้อพี่น้องเนาะน้ำไตเพิ่นดีพี่น้องเนาะน้ำไตเพิ่นดีแข้งขาเพิ่นดีเบิดยาวอาลาดต้นโตเบิ่งหน้าเพิ่นเขาบ่ได้แต่งนี่พี่น้องเขาธรรมชาติ ราคาหน้าต่อรองเป็นแม่ท้องเจ้าของโก้ไว้เจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเนาะอ่านี่งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังงัวงามพาผีพาน้องมาชมงัวงามพี่น้องเนาะงามอีหลีพี่น้องมีแต่งัวงามพี่น้องเนาะ สายงัวงามมาอยู่ทางนี้เบิดพี่น้องเนาะพุ่นน่ะเพิ่นย่าวอาลาดมาเป็นสายพัฒนาเบิดสุดตัวเลยพี่น้องทางนี้เป็นวัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องมีตัวตมงามมาเบิ่งผู้น้อยก่อนอันดับแรกเนาะพี่น้องเนาะ ผู้น้อย ขออนุญาตครับผม เป็นแม่ลูกกันบ่ โอ้แม่ลูกเพิ่นเปิดแยกบ่ลูกหรือจังไดหรือเปิดร่วม อ่ะทายกเท่าใดเฮ้อลูก สี่สิบเก้าทายกเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายผู้ใดเฮ้อ
แค่สาม
จำบ่ได้ อ่าลูกเพิ่นลูกพ่อใดก็
ลูกเอหกแปด
ฮะ
เอหกแปด
โอ้เจ้ากาเลตพี่น้องลูกชายกาเลต เค เอฟ หกแปด พี่น้องเบิ่งน้ำไตแข้งขาเพิ่นดีเบิดพี่น้องโค้งสร้างบ่ต้องห่วงพี่น้องสี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้แม่ลูกแรกนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะลูกชายงามงามลูกชายรอๆเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันธุ์ได้พี่น้องลูกชายงามงามเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นลูกชายเจ้ากาเลตนี่พี่น้องเนาะ เค เอฟ หกแปด เหลี่ยมโตหนังต้นโตดีเลยพี่น้องเนาะเบิ่งลูกชายเพิ่นรอพี่น้องเนาะอันแม่เพิ่นจ่ายลูกดีดีพี่น้องการจ่ายลูกลูกแรกอยู่พี่น้องเนาะ โอ้เบิ่งถ่ายลูกชายเพิ่นเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเนาะ โอ้ย แม่ลูกลูกผู้ลูกชายรอ สี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเป็นงัวงามงัวรอเพิ่นพี่น้องเนาะสองตัวเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเดี๋ยวผมสิขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะเป็นวัวสายพัฒนาสายเลี้ยงเพิ่นกำลังต่อรองกันเอาให้เพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นอยากได้ตาลูกมันเพิ่นอยากเอาไปเป็นพอขอกพอไข่พอพันธุ์อ่ะเพิ่นว่าแต่ให้ลูกมันลูกลอยหลีพี่น้องเนาะนั่นแม่เพิ่นจ่ายลูกดีแม่โค้งสร้างดีร้อยห้าสิบห้าบวกลบลูกเพิ่นนี่ได้อยู่แล้วร้อยสี่สิบได้แล้วพี่น้องเนาะ งัวหัวแต่จักเดือนเฮ้อนี่เฮ้อ ได้จักเดือนแล้วเฮ้อ
ประมาณแปดเดือน
แปดเดือนเนาะงามพี่น้องเป็นงัวงามเพิ่นเอาไปเป็นพอขอกพอไข่พอพันธุ์ได้สบายเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
เก้าศูนย์ห้าเจ็ด
เก้าศูนย์ห้าเจ็ดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองได้สี่สิบเก้าสองตัวเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะให้ต่อรองถ้าแยกตาลูกก็ได้โทรมาได้มาคุยกันเนาะโอเคขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะงานต่อ ใส่ของเฮา ได้ไหมบ่ครับ แม่ลูกกันเนาะ เปิดจังไดครับตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันแม่ลูกลูกแม่ลูกงามเบิงลูกแม่ลูกเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นลูกตัวเมียได้พี่น้องนี่แม่เพิ่นแม่ลูกแรกเนาะ แม่ลูกแรกอยู่พี่น้องเนาะโค้งสร้างดีพี่น้องร้อยห้าสิบบวกลบเหลี่ยมตัวแม่เพิ่นเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ ลูกสาวพ่อใดหูบ่ฮึ บ่จากเนาะเพิ่นบ่จากลูกสาวเพิ่นลูกหลอดพี่น้องเนาะสองเก้าเพิ่นเปิดไว้เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม โอ้ตัวตัวแม่สาวนั่นบ่ โอ้แม่ลูกคือกันเปิดจังไดบาดนี่โคมนั่น สามเก้า อุ้ยลูกมันลูกงามพี่น้องตัว ลูก เค เอฟ สามหนึ่งเพิ่นว่าพี่น้องอู้ลูกงามสามสิบเก้าตัวนี้สามสิบเก้าตัวนั้นสองหมื่นเก้า สามหมื่นเก้าลูกสาวงามพี่น้องลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งน้ำใต้ดีลูกสาวเพิ่นพี่น้องแม่โค้งสร้างได้เลยร้อยห้าสิบเอ็ดโค้งสร้างแม่เพิ่นพี่น้องพูดอ่ะร้อยร้อยห้าสิบห้าบวกลบแต่ว่าลูกสาวงามพี่น้องลูกสาวเลี่ยมโตสุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นงามสามสิบเก้าสองตัวได้พี่น้องเนาะสองตัวสามหมื่นเก้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะนี่คืองัวสายเลี้ยงโดยตรงเลยพี่น้องเนาะเอาไปเขาข้อเขาฟ้าแม่ลูกแรกคือกันพี่น้องเนาะแม่ลูกแรกคือกันแม่ลูกแรกคือกันพี่น้องเนาะอันนี้ก็ลูกแรกคือกันพี่น้องเนาะลูกแรกคือกันเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรอง น่าสนใจพี่น้องเนาะน่าสนใจสองเก้าสามเก้าเป็นแม่ลูกแรกทั้งสองตัวแม่ตัวนั้นโค้งสร้างดีแม่ตัวนี้ยาวอาลัดมาขออนุญาตเบอร์โทรครับผมขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกสี่หนึ่ง
แปดหกสี่หนึ่ง
หกสองสาม
หกสองสามเมื่อจากไหนครับ สารคามงัวงามเพื่อนพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม มาเบิ่งโตนี่พี่น้องเนาะโตบักใหญ่เพิ่นเปิดไว้เท่าใดมาเบิ่งเพิ่นกำลังมาต่อรองพี่น้องเนาะ งามงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ ท้ายสูงอยู่ร้อยห้าสิบห้าบวกลบยาวอาลาดตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะเป็นวัวสายพันหน้าเพิ่นน้ำไตดีแยกลูกมา เขาอยากได้เท่าไหร่ครับ
อยากเปิดดีขึ้นมาครับ
สี่สิบห้า
ท้องเจ็ดเดือนแปดมือแล้ว
ท้องเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเนาะใส่เจ้ายังก็ไว้
ใส่เจ้าของโก
คองโก้ใส่คอด่างคองโก้ไว้พี่น้องเนาะเจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเพิ่นท้องใหญ่เลยพี่น้องท้องใหญ่แล้วอันนี้ว่าต้องตรวจท้องยากพี่น้องเนาะเห็นชัดเจนแล้วพี่น้องเนาะต้นโตท้ายสูงโค้งสร้างได้เบิดเลยพี่น้องเนาะเป็นวัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะบักใหญ่ต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะเปิดไว้สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะงามเป็นวัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องพูดน่ะเบิ่งท้ายเพิ่น วัวประมาณ ลูกแรกอยู่บ่ครับนี่ ฮะโอ้ตัวสองค่าทองตัวสองค่าทองยาวอาลาดต้นโตเพิ่นตัวสองค่าทองเด้อพี่น้องเนาะน้ำไตเพิ่นดีพี่น้องเนาะน้ำไตเพิ่นดีแข้งขาเพิ่นดีเบิดยาวอาลาดต้นโตเบิ่งหน้าเพิ่นเขาบ่ได้แต่งนี่พี่น้องเขาธรรมชาติ ราคาหน้าต่อรองเป็นแม่ท้องเจ้าของโก้ไว้เจ็ดเดือนแล้วพี่น้องเนาะอ่านี่งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหกสาม
สามหกสาม
เจ็ดห้าสองสี่
หกห้าสองสี่พี่น้อง
เจ็ดครับ
ฮะ
เจ็ดห้าสองสี่
เจ็ดห้าสองสี่เนาะโอเคเอาไหมกันนะ ศูนย์แปดแปด สามหกสาม เจ็ดห้าสองสี่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ในราคางัวทองเจ็ดเดือนแล้วแม่ใหญ่พอดังในท้องเพิ่นลูกสองเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะนี่คือราคางัวมันนี่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดอ่ะ นี่คือสายงัวเลี้ยงงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะตัวนี้เพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่เนาะตัวนี้เปิดจังไดครับนี่ เปิดจังไดตัวนี้
ผมซื้อแล้ว
โอ้ซื้อไปเท่าไหร่
เศร้าหนึ่งครับ
เศร้าพอดีเลยเอาไปเลี้ยงเนาะเพิ่นซื้อไปเลี้ยงสองหมื่นเพิ่นซื้อไปเลี้ยงเป็นงัวแม่สาวท้องแรก ท้องแรกพี่น้องเนาะสองหมื่นเพิ่นเพิ่นขายว่าเพิ่นซื้อไปเลี้ยงเพิ่นว่าเพิ่นซื้อไปเลี้ยงแล้วพี่น้องเนาะอ่ะนี่คืองัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาด ชมพูบุตรร้อยเอ็ดพี่น้องเนาะอ่ะยางไปทางพี่พี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงช่วงนี้เหมาะเลยพี่น้องเนาะ เหมาะแล้ว พอไล่เป็นไหนเนาะพอไล่มาแล้วบ่ทางพี่พี่น้องเนาะ งัวพอไล่มาแล้วบ่ทางพี่งัวหลายยังหลายอยู่พี่น้องเนาะ อ่ะยางพามาทางเปลี่ยนจังไดเนาะ <laughs> อุ้ยเพิ่นได้ขายกันแน่ล่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ แม่ลูกกันก็งามพี่น้องเนาะแม่ นี่เพิ่นกำลังต่อรองเป็นงัวโครง ถ้าอยากได้เท่าใดก็ครับ
หมื่นเจ็ดพันห้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเป็นงัวแยกลูกมางัวโครงหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยคำว่างัวโครงคืองัวแยกลูกพี่น้องแล้วก็กำลังโครงอยู่เอาไปต่อยอดเอาไปเข่าข้อขุนแนวนี้งัวเข้ามักพี่น้องเป็นงัวมัก สิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เอาไปขุนต่อยอดเป็นงัวแยกลูกมา ข้อขุนกำลังมักแนวนี่พี่น้องเนาะกำลังมาแห้งสิบเจ็ดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์
เก้าเก้าเจ็ดห้า
เก้าเก้าเจ็ดห้าเนาะผู้ใดสนใจงัวโครงเอาไปต่อยอด ได้เลยโทรมาเบอร์นี้ขอบคุณหลายๆมันครับผม แม่สาวหน่อยสมังแม่สาวของโอ้เปิดเท่าไหร่ครับนี่ สองหมื่นเก้าพันงามเนาะลูกพ่อใดเฮ้อ เค เอฟ สามหนึ่งโอ้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ตันตันพี่น้องเนาะอันนี้คือลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง เนี่ยเป็นสายเลี้ยงสายพัฒนาพี่น้องเขาแต่งให้เรียบร้อย สองหมื่นเก้าพัน สูงถ่ายสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบได้พี่น้องร้อยใส่เบื้องน้ำไตเบิ้นถึงหน้าถึงหลังแข้งขาดีเบิดพี่น้องเนาะเป็นวัวเชื่องเชื่องงามๆโอเคเลยขี้หลังกระไรเพิ่นว่าเป็นแม่สาวพร้อมผสมพี่น้องเนาะโอเคเลยพี่น้องเนาะ อ่ะได้มาตัวเดียวป่ะ โอ้ยนี่ทนนี่เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ห้องไว้สิบห้า
สิบห้าหนึ่งหมื่นห้าพันกันอันนี้ก็สายเลี่ยงคือกันพี่น้องสายพัฒนาต้นได้เหมือนกันเป็นแม่สาวเหมือนกันหนึ่งหมื่นห้าพันตัวนี้ต้องเอาไปเติมเนื้อเติมหนังอีกเท่านึงพี่น้องเนาะอันนี้โครงสร้างเพื่อได้ท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบเหมือนกันพี่น้องเนาะตัวนั้นก็แม่นวลๆโอ้แม่ลูกเท่าไหร่นะ
แม่ลูกห้องไว้เก้าเอ็ด
สองหมื่นหนึ่งพันโอ้ลูกสาวงามเนาะลูกสาวสวยพี่น้องเนาะแม่ประมาณลูกสองบ่
ประมาณนี้
เนาะประมาณลูกสองโอ้เต้าลูกสาวเพิ่นสวยเด้พี่น้องสองหมื่นสองพันบ่ฮือ
สองหมื่นเอ็ด
โอ้สองหมื่นเอ็ดตอนพี่น้องสองหมื่นหนึ่งพันพี่น้องเนาะนี่ลูกสาวเพิ่นมาเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะสองหมื่นกับหนึ่งพันนี่พี่น้องลูกสาวนี่นี่ลูกสาวงามเป็นลูกสาวสวยนี่ลูกสาวเพิ่นสองหมื่นหนึ่งพันตัวนี้สองหมื่นเก้าพันเป็นสายเลี้ยงงามพี่น้องเนาะต้นโตดีเนื้อหนังดีตัวนี้ อ่ะ สิบห้าเพิ่นเปิดไว้เนาะมาแล้วบ่พ่อไส้ <laughs> ยังบ่พ่อตามาบ่โอ้มาเบิ่งง่วงงามไปทางบ้านเฮาได้ไปจากผุนงามๆพุ่นกุดชุ่มเฮาพุ่นอ่ะโอ้โอเคเลยเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งห้า
ศูนย์หกหนึ่งห้าพี่น้องเอาง่วงงามไปเลี้ยงผู้ใดสนใจเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มงามอีหลีตัวนี้พี่น้องเนาะหุ่นได้ต้นโตได้เลย เชื่องเชื่องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมอ่ะ มันหมานเด้อพอไซเด้อมันหมานครับผม นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายงวดตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรในช่วงตลาดไก่ว่ายพี่น้องเนาะตลาดไก่วายผมผ้าเลาะผ้ายางจนสุดแล้วพี่น้องเนาะอ่ะนี่เพิ่นขายกันไปเพิ่นแล้วเพิ่นกำลังมาต่อรอง
ออกไปนี่ วันแค้นวันไหวนี่ พอวันแค้นจังหันอันนั้นร้อนไหวร้อนแค้น
ตัวนี้เพิ่นได้ขายแล้วบ่ลูก
ตัวนี้ว่าท่านได้ขายไอ้
เปิดจังได
เปิดไปหมื่นสาม
สิบสาม
แมนแต่ว่าคันมีผู้อยากได้ก็สิรุดให้
โอ้ รุดให้ต่อรองได้
ต่อรองได้
ต่อรองได้เหลือตัวเดียวนี่เนาะ
เหลือตัวเดียว
แม่สาวหน่อยสิบสาม
นั่นเจ้าของเพิ่นมาท่านได้
สิบสามเนาะสิบสามซื่อๆได้พี่น้องเนาะ
นี่ล่ะผู้บอกแก่ๆอยู่นี่
บอกใช่ใช่ อ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
แปดสี่สองเก้า
แปดสี่สองเก้าเพิ่นมาจากไส
จังหัน
พอทั้งสาจังหารสิบสามเพิ่นจังไดเนาะสิบสามห้าร้อยอยู่บ่
บ่
สิบสามซื่อๆโอเคโอ้เป็นตาซื้อของเพิ่นเนี่ยต่อได้ลดได้ขอบคุณหลายๆหมานครับผมครับผมสำหรับบ้านสมหวังวัวงามผ้าพีผ้านองออกมาเลาะมาชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกจังหวัดร้อยเอ็ดคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนีเบิดสินกันสวัสดีครับ